ครับสวัสดีครับผม Bank-Leamchabang นะครับวันนี้ขอนำเสนอพระดีพิธีใหญ่อีกรุ่นหนึ่งก็คือพระชัยหลังช้างหลังสกซึ่งจะมีรูปแบบการสร้างเหมือนกับพระชัยหลังช้างหลังพปลขององค์รัชกาลที่เก้าเลยนะครับซึ่งรุ่นนี้ทางคณะสงฆ์ได้จัดสร้างนะครับและรวบรวมเกจิปลุกเสกในยุคปีสามห้านะครับที่ดีที่สุดนะครับมาร่วมการปลุกเสกนะครับจึงเป็นของดีที่น่าหาสะสมนะครับ รายละเอียดต่างๆด้านหน้าก็จะเหมือนกันเลยนะครับต่อไปเรามาดูรายละเอียดด้านข้างนะครับจะเห็นว่ารอยตัดนะครับ ก็จะค่อนข้างละเอียดนะครับ ลักษณะการตัดก็จะเป็นตัดฉีกนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เช่นกันนะครับรอยตัดลักษณะการตัดก็จะเป็นตัดฉีกนะครับคือการตัดไม่สุดนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของรอยตัดยุคปีสามสิบ ลงมาขึ้นมานะครับ ต่อไปเรามาดูรายละเอียดด้านหลังนะครับจะเห็นว่าด้านหลังจะเป็นตาสัญลักษณ์สกนะครับซึ่งเป็นตาประจำพระองค์ของสมเด็จพระราชินีนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็สร้างเฉลิมฉลองครบห้ารอบในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับซึ่งรวบรวมเกจิที่ปลุกเสกยิ่งใหญ่ในชุดนั้นนะครับ ขอแนะนำให้หาสะสมมาแฝงคู่กันนะครับเพราะลักษณะใกล้เคียงกันนะครับ มีพุทธคุณโดดเด่นทั้งน้ำเมตตานะครับ มหาอำนาจและเสริมบารมีนะครับ